เฮ้ย พวกมึงทุกคนอยากรู้เนื้อเรื่องภูมิหลังของเกม Delta Force กันไหม ถ้าพวกมึงอยากรู้กูฝากเคาะจอคนละสองทีและเราไปดูกันเลย ฝากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเกมด้วยนะครับผม โอเค ก่อนที่ผมจะเล่าเนื้อเรื่อง ผมอยากให้พวกคุณจำทั้ง สาม ตัวละครนี้ไว้ว่าภายในเกมนี้มันมีฝ่ายอะไรบ้าง หนึ่ง Haavk Corporation บริษัทเอกชนที่มีเป้าหมายในการสร้างอุโทเปียหรือสังคมในอุดมคติด้วย เอ ไอ สอง อาร์สลากาศกลุ่มต่อต้านของคนในพื้นที่ที่คอยปกป้องดินแดนจาก Haavk แบบไม่เลือกวิธีการ สาม Global Chief Initiative หรือ จี ที ไอ กองกำลังที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาสันติภาพของโลก โดยอดีตสมาชิกจากหน่วย Delta Force พร้อมกับเหล่าพันธมิตรระดับโลก โดยอย่างที่รู้กันว่าเนื้อเรื่องของเกมในภาคนี้จะถูก setting ในโลกอนาคตปี สองพันสามสิบห้า เมื่อ Haavk Corporation บริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชนที่มีเบื้องหลังเป็นผู้มีอิทธิพลสุดโต่งที่หวังเปลี่ยนแปลงสังคมในรูปแบบของอูโทเปีย สังคมที่ Haavk โฆษณาไว้ซะดิบดีว่าเป็นสังคมแห่งอุดมคติที่ทุกคนมีทรัพยากรอย่างเท่าเทียม ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบไม่มีความขัดแย้ง แต่ภายใต้การโฆษณาที่ชวนเชื่อเหล่านั้น แท้ที่จริงแล้วมันกลับเป็นสังคมที่ถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบโดย เอ ไอ ที่สามารถควบคุมจิตใจ อ่านและประมวลผล อารมณ์ความคิดพฤติกรรมของมนุษย์ทุกคนได้ ถึงทาง Haavk จะบอกว่ามันคือสังคมแห่งความสงบสุข ผู้คนมีสุขภาพดี อาหารสะอาด ปลอดภัยจากสงคราม มีบ้านอยู่ แต่สิ่งที่แลกมามันกลับเป็นผู้คนที่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณ ไม่สามารถโกรธหรือเศร้าได้ จากการโดนควบคุมจิตใจ พวกเขาเหล่านั้นแม้จะฝันก็ยังทำไม่ได้ เรียกได้ว่าอุโทเปียมันคือสังคมที่ผู้คนไร้จิตวิญญาณไร้อิสรภาพในการใช้ชีวิตก็ไม่ผิดไงพล็อตเรื่องคุ้นๆไหมกับเพื่อนบ้านเราแถวนี้ ส่วนมุมมองที่ Haavk มีต่ออาซาร่ากาดคือมองว่าเป็นกลุ่มหัวรุนแรงล้าหลังที่ต่อต้านการพัฒนาที่ขัดขวางไม่ให้ Haavk สร้างระเบียบโลกใหม่ด้วยเทคโนโลยี หรือในอีกแง่หนึ่งก็คือในสายตาของ Haavk มองว่าอาซาร่ากาดไม่ใช่วีรบุรุษ แต่พวกเขาคือเศษซากแห่งอดีตที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกอนาคต ส่วนมุมมองที่ Haavk มีต่อ จี ที ไอ คือในเบื้องหน้า จี ที ไอ คือพันธมิตรระดับโลกที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับ Haavk ว่าเป็นองค์กรเพื่อสันติภาพ แต่แท้ที่จริงแล้วเบื้องหลังคือ จี ที ไอ ก็เป็นเหมือนหมากในกระดานที่ Haavk ใช้เพื่อจัดการกับภัยคุกคาม และควบคุมสมดุลของโลก ถ้าพูดในมุมมองเบียวๆของ Haavk ก็คือ จี ที ไอ ก็คืออัศวินในชุดขาวที่เราเลือกสีให้เอง ปล่อยให้พวกเขาคิดว่ากำลังต่อสู้เพื่อโลก ในขณะที่เรากำลังเดินตามแผนเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกของเราอยู่ แต่หารู้หรือไม่ว่า จี ที ไอ จริงๆแล้วก็รู้แผนนี้อยู่แล้ว ซึ่ง จี ที ไอ ก็มีแผนซ้อนแผนอีกทีเหมือนกัน ซึ่งเอาไว้ผมมาเล่าต่อในคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่าผมก็จะทำมุมมองของแต่ละฝ่ายว่ามีมุมมองต่อกันและกันยังไง เป็นคลิปๆแยกไปเลย สำหรับวันนี้ไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บาย